เอาละครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่สนาม New i Mobile เพื่อมาชมเกมไฮไลท์ฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์นะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พบกับทีมกิเลนผยอง Muangthong United ของเราผู้เล่นของทีมเมืองทองประกอบไปด้วยพี่โก้เดชกรทองเหลาเป็นกัปตันทีมน้องตองกวินธรรมสัจจานันท์ใหม่พนุพงษ์วงศาอันนันต์บาราคัตปิยพลบรรเทาแดนโนเซกาลีควานชอนมาริโอยูรอฟสกี้วีรวุฒิกาเหยี่ยมพิชิตพงษ์เฉยชิวและจักรพันธ์พรใสครับ กองเชียร์กิเลนผยองของเราก็ประมาณ หนึ่งพัน คนได้นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจที่สนาม New i Mobile เริ่มเกมครับดัสกรไหลให้พิชพงศ์พิชพงศ์แทงจะทะลุให้จักรพันธ์พรใสนะฮะนัดนี้ธีรศิลป์แดงดาไม่มีแม้แต่ชื่อเป็นผู้เล่นสำรองนะครับ ยอก้าเก็บพักตัวไว้แม่ เพียงไม่กี่นาทีดัสกรทองเหลาก็ได้รับใบเหลืองไปแล้วล่ะครับ ทำให้เล่นยากขึ้น นะจังหวะลุ้นแรกของเกมนี้ฮะ เป็นทางบุรีรัมย์ฮะ อาจบงยิงออกไป อืม เราก็ต้องระวังในเรื่องของเกมเร็วเกมสวนกลับของเขานะครับเขามีผู้เล่นเร็วๆอยู่ในทีมเยอะครับ อัสนัน ไหลมามาริโอยูรอฟสกี้ฮะจะวิ่งเข้ามาวอลเล่โอ้โห มาลื่นล้มไปก่อนครับโอ้ไม่งั้นได้มีโอกาสยิงสวยๆแน่ๆฮะ นี่ฮะจะพยายามเอาลูกฟาวให้ได้นะครับ แต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าเขาจังหวะนี้เนี่ยฮะ เข้าลักษณะคล้ายๆดัสกรครับแต่ดัสกรโดนใบเหลืองครับเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับเกมนี้เป็นเกมเยือนนะครับ เราเข้าใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินครับ อือหือทางบุรีรัมย์เอง แม่สุริยาดอมไทยส่งนะฮะ ติดเซฟกวินครับ เนี่ยฮะอัดนันถูกเตะเห็นๆครับแต่ก็ไม่ได้แม้กระทั่งลูกฟาว มาริโอ ดาโนและเป็นดัสกรได้ปั่น พยายามจะให้ยิงให้มันเบียดเสาแรกนะฮะ ศิวลักษ์เซฟไว้ได้ครับแล้วก็แทงทะลุช่องให้จักรพันธ์นะฮะเป็นอัดนัน แหมแต่ระยะมันกระชั้นไปทำได้แค่ยิงไปตรงๆแล้วก็ติดตัวศิวรักษ์ครับ พยายามจะให้ดูลูกจังหวะฟาวนะฮะเท่าเทียมกันนะครับเนี่ย เมื่อสักครู่ ฟาวเฉยๆแต่จังหวะนี้ได้รับใบเหลืองครับ ทางบุรีรัมย์เองได้ยิงครับมาหลุดเสาไปฮะ ช่วงครึ่งแรกเกมสูสีกันนะครับ เนี่ยแล้วก็ใช้ผู้เล่นที่มีความเร็วมาโจมตีทางฝั่ง ข้างของทีมเมืองทองของเรานะครับ นักเตะต้องมีสมาธินะฮะเพราะหลายคนก็ระวังในเรื่องของใบเหลืองมาก่อนเกมแล้วล่ะครับ ลูกนี้เป็นจังหวะล้ำหน้าไปแล้วนะครับ พยายามจะเอาฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษนะฮะ เนี่ยยังดีครับแผงหลังยังทำหน้าที่กันได้ดีอยู่ครับพานุพงษ์วงศานะฮะเบียดสกัด ออกไปฮะ ดาโนเซียก้าครับเขาบอกว่าเขาเข้าที่บอลนะครับ เสียลูกฟรีคิกครับ เนี่ยนักเตะของเราต้องคุมสมาธิให้ดีนะครับเพราะว่าเกมนี้เรามาเยือนเขาครับ บางครั้งสถานการณ์บรรยากาศนะฮะ มันก็ทำให้ผู้ตัดสินนะมีเวลาคิดไม่มากครับ และลูกฟรีคิกก็ ยิงออกไปไกลเลยละครับจบเกมเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังมีฝนตกลงมากองเชียร์ของเราก็ต้องตากฝนกันแต่ถึงยังไงก็สู้กันทุกคนนะฮะนี่ฮะมีซื้อเสื้อกันฝน ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ทุกคนก็คงอยากจะดูเกมในสนาม มันๆมากกว่าครับฝนไม่ตกก็จะดีกว่านะฮะ เนี่ย มีโอกาสนะครับแหมสักครู่นี้ก้ำกึ่งว่าใช้แขนเลี้ยงลูกเหมือนกันนะฮะ และได้ยิงซ้ำครับจากสุริยากวินต้องซูเปอร์เซฟ โอ้โหจังหวะนี้ก็แกก็ยืนรออยู่ตั้งนานแล้วล่ะครับยังไงก็ต้องล้ำหน้าครับ ยังได้บุกอีกครั้งครับบุรีรัมย์นี่ก้ำกึ่งเหมือนจะล้ำหน้าอีกครั้งนะฮะแต่กวินก็ออกมาตัดเกมได้ดีครับ วันนี้น้องตองทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยล่ะครับจังหวะซูเปอร์เซฟให้เห็นเยอะแยะมากมาย อ่านี่จะมีเรื่องกันนะฮะนี่ฮะ อืมแล้วก็มีกระแสในเว็บบอร์ดนะครับว่าจังหวะนี้ปิยพลบรรเทาเอาขาไปย่ำหน้า สุมัญญานะฮะเดี๋ยวผมทำภาพช้าให้ดูเลยละครับ เพื่อไม่ให้ใครมาใส่ร้ายนักเตะเมืองทองของเราได้นะฮะ นี่ครับ ปิยพล เนี่ยขากำลังจะไปย่ำหัวแต่ก็เลี่ยงฮะ เลี่ยงพยายามชะงักเอาไว้ก็ไม่ได้ย่ำเลยแม้แต่นิดเดียวครับ อืม ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แล้วก็มาเสียประตูจากจังหวะเช็คล้ำหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสุริยาดอมไทยส่งนะครับ เนี่ยฮะ ก็เป็นแท็กติกของบุรีรัมย์ใช้กับทุกๆทีมใน ที พี แอล นะฮะ ตวัดบอลให้ศูนย์หน้ามีความเร็วๆแล้วก็วิ่งแซงกองหลังนะฮะ ที่เช็คลายล้ำหน้าเข้าไปยิงหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เมืองทองพยายามจะทวงประตูคืนนะฮะ ผู้ตัดสินบอกว่าจักรพันธ์พรใสฟาวไปแล้วล่ะครับ นักเตะเราต้องคุมสมาธิให้ดีครับเนี่ย ถ้าปล่อยไหลไปตามเกมฮะก็จะได้รับใบเหลืองอย่างเงี้ยเกมนี้รับไปถึงเจ็ดคนด้วยกันครับ หลังจากนั้นยอกก้าก็เปลี่ยนโคเน่ลงมานะฮะเพื่อมาทำเกมรุก แล้วก็พิชิตพงษ์ยิงไปติดเซฟก่อนจะซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หลุด เสาไปอย่างน้อยก็ยังได้ยิงครับ บุรีรัมย์มาอีกครั้งเนี่ยน้องตองกวินก็ยังคงยืนตำแหน่งได้ดี อืมแล้วนี่ฮะทางฝั่งบุรีรัมย์เรียกร้องจะเอาจุดโทษจากจังหวะนี้นะครับ แหม เบียดกันดึงกันนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นลูกได้เปรียบของทางบุรีรัมย์นะฮะผู้ตัดสินก็ปล่อยให้เล่นได้เปรียบแล้วยิงไม่เข้าเองครับแหมคงคงเป็นจุดโทษไม่ได้นะครับจังหวะนี้ จักรพันธ์ เปิดมาเข้ามือศิวลักษณ์ฮะกึ่งยิงกึ่งผ่าน แล้วก็เป็นปิยพลบรรเทาครับรับใบเหลืองอีกคนหนึ่ง ช่วงท้ายเกมครับ นี่ฮะ กวินของเรายังสุดยอดอยู่ครับ ปิดมุมได้ดีฮะ เซฟให้เห็นหลายต่อหลายครั้งเลยล่ะครับ จากลูกทุ่มของทีมเมืองทองของเราลูกมันคลุกคลิกแล้วเป็นจักรพันธ์โอ้โหได้จิ้ม หน้าประตูโอ้โหแต่แกจิ้มออกไปครับ แม่ แล้วแต่บุรีรัมย์เองก็น่าจะได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ หลายต่อหลายครั้งครับแต่ไม่เฉียบขาดเอง เนี่ยฮะ โอ้ลูกนี้น่าจะล้ำหน้านะครับเนี่ย คืออาชมปงแกไม่เช็คไลน์ฮะแกจะยืนล้ำหน้าตลอดฮะ เอกภูมิหลุดเดี่ยวมาโอ้โหตัดสินใจยิงเองฮะมีเพื่อนรออยู่ตรงกลางครับ นี่ฮะ ยังไงก็ล้ำหน้าครับพยายามบอกว่าเขาไม่ได้เล่นบอลแต่ผู้ ช่วยผู้ตัดสินจะดูอาการตั้งแต่เริ่มแรกฮะถ้าเปิดมาแล้วคุณวิ่งเข้าไปเล่นเนี่ยฮะ ก็ถือว่าเป็นการที่จะเล่นบอลแล้วก็ล้ำหน้าครับกวิน super save อีกครั้งครับ จักรพันธ์ไหลให้ เอกภูมิก็หลุดไปถึงมาริโอครอสเข้ามาจะให้โคเน่ฮะถูกผู้เล่นแผงหลังของทีมบุรีรัมย์มงออกไปได้ก่อนฮะหลุดมาสี่ต่อหนึ่งฮะ ทีมบุรีรัมย์ครับ เนี่ย ครับแต่สกอร์ทองเหลาก็มาแย่ง ไปฮะเพราะมัวแต่ ช้าครับ แล้วก็พยายามจะเอาจุดโทษอีกครั้งแหมมันง่ายไปฮะ และเมืองทองมาได้ลูกตั้งเตะครับจังหวะนี้ มาริโอโยนเข้าไปแล้วก็เป็นจักรพันธ์พรใสนะฮะตัวเล็กนิดเดียวนี่แหละครับแต่ขึ้นขวิดได้ไม่มีเหลือฮะแหม ช่วงนี้ตากล้องของเรา เฮด้วยครับ ภาพอาจจะสั่นไปหน่อยนะขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ เรามาดูภาพช้านะครับมาริโอฮะ เปิดเข้ามาสวยมากครับเป็น จักรพันธ์ฮะถ้าไม่ใช่จักรพันธ์ก็ยังมีโคเน่อยู่นะครับ ไม่มีใครประกบเขาทั้งสองคนเลยล่ะครับก็ตามมาที่เสมอหนึ่งต่อหนึ่งในนาทีสุดท้ายครับ จักรพันธ์เอง ผู้ตัดสินให้เล่นต่อฮะ ก็ไม่เป็นไรครับทีมเมืองทองเป็นทีมที่เคารพการตัดสินใจของผู้ตัดสินอยู่แล้วล่ะครับ และจากจังหวะนี้เองครับมีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวให้ดูกันยาวๆเลยล่ะครับจากลูกตั้งเตะของทีมบุรีรัมย์และก็วินนะฮะ ก็ พยายามจะ เล่นเกมรุกครับเปิดไปและเอกภูมินะฮะเดี๋ยวดูจังหวะลงของเอกภูมินี่ฮะโอ้โหข้อศอกค้ำพื้นเต็มๆแล้วก็นอนเจ็บอยู่นะครับ แต่ผู้เล่นทางบุรีรัมย์ไม่หยุดเกมครับ พยายามจะเล่นต่อนะฮะ จนมาริโอต้องเข้ามาถามฮะว่าผู้เล่นเจ็บนี่ฮะและจักรพันธ์แก้วพรหมก็เอามือสะบัดใส่หน้าของมาริโอและสุเชาก็พยายามจะเข้ามาเอาเรื่องฮะ แล้วเดี๋ยวดูหมายเลขสองของทีมบุรีรัมย์ให้ดีฮะเดินเข้ามาแล้วก็ตีศอกครับนี่ฮะตีศอกเข้าไปโคเน่ต้องมาบอกว่าเฮ้ยยูทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ เกมทั้งหมดนี้ไม่เห็นในภาพของการถ่ายทอดสดนะครับแต่โชคดีนะฮะที่กล้องของเราถ่ายไว้ได้ครับแล้วมาริโอพยายามที่จะเข้าไปเคลียร์เข้าไปถามเหตุผลนะฮะว่าทำไมต้องมาด่าเขา สุดท้ายก็ มาริโอก็โดนใบแดงครับ เดี๋ยวทางสโมสรเมืองทองของเราคงต้องอุทธรณ์นะฮะปัญหานี้ถ้าดูภาพช้าจะเห็นได้ครับ เนี่ยใบแดงจักรพันธ์ อันนี้ก็สมควรครับ ส่วนมาริโอแล้วก็เข้าใจได้ครับ มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยฮะ หลายคนบอกว่ามาริโอสะดีดสะดิ้งมากเกินไปนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะฮะจักรพันธ์นะฮะอดีตเด็กเก่าของทีมเมืองทองของเราฮะก็เอาแขนสะบัดไปใส่ใบหน้าแล้วเดี๋ยวดูหมายเลขสองครับ นะฮะ จบเกมนะครับเมืองทองเราก็บุกมา ได้หนึ่งคะแนนไปจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะก็ถือว่าเป็น วันที่ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปทีมเมืองทองเราก็จะมุ่งหน้า สู่พัทยานะครับเพื่อลงทำศึกสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะก็หวังว่านักเตะของเราจะมีสมาธิมากกว่าเกมนี้นะครับแต่อย่างน้อยเราก็ผ่านเกมร้ายๆที่สนามนี้ไปได้ด้วยดีครับ